สวัสดีครับ คลิปนี้เอากล่องพับได้ Deli มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น moto Series ซึ่งจะเป็นสีดำเทานะครับ ค่อนข้างสวย ผมเคยรีวิวอีกแบบไปแล้วที่เป็นสีเหลืองนะครับ ขนาดใหญ่มาก ตัวนั้นจะมี 2 รุ่นนะครับ ซึ่งสามารถใส่ของเปิดฝาเล็กได้นะครับ สามารถเข้าไปชมในช่อง YouTube ได้ ตัวนี้ต้องการขนาดไซส์เล็กนะครับ มาไว้บริเวณที่เหยียบเท้าให้เด็กเหยียบนะครับ แล้วเราสามารถพับและใส่ของได้ สามารถเก็บได้นะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้เก็บ ก็เลยซื้อมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะมาสั้นๆนะครับ มาแกะให้ชมแล้วก็ประกอบให้ชมว่าส่วนประกอบจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ขนาดความจุ 35 ลิตรนะครับ ข้อมูลอื่นๆจะเป็นภาษาจีนนะครับ มีคำว่า Deli ตรงนี้นะครับ เท่านี้เลย โดยที่เขาแพ็คมาให้ในลักษณะที่พับมาแล้วนะครับ กล่องก็เป็นภาษาจีนครับ ตัวสินค้าถูกแพ็คมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บแบบนี้ใส่ถุงได้เหมือนเดิม โดยที่เขามาเป็นสีดำ ตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นสีเทาแล้วก็สีดำผสมกัน แต่ด้านนอกเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ซึ่งการประกอบก็ง่ายมากครับ เราสามารถที่จะเปิดฝา นี่คือฝานะครับ เปิดฝาออกมา นี่คือฝา ตัวฝาเขาก็ดูโอเค ค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงดี แต่ก็จะยวบนิดหน่อย บิดได้เล็กน้อยนะครับ เป็นพลาสติกออกเหนียวๆนะ ซึ่งตัวฝาจะฝุ่นไม่ลง จะมีร่องก็จริง ตรงนี้เป็นร่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องแต่ว่าไม่ทะลุด้านล่าง เข้าใจว่ากันน้ำได้แน่นอนนะครับ ตัวฝา แล้วก็ตัวผนังด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะประกอบกันมาแบบนี้ ดึงขึ้นมา 4 ฝั่งเลยนะครับ แล้วเราต้องประกบตัวสลักเข้าหากันก่อนให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็นสลักมานะครับ ประกบเข้ากันแบบนี้ ก็จะชิดกันนะครับ แบบนี้เลยชิดกันแล้วนะครับ ประกบทั้ง 4 ด้าน ซึ่งฝั่งนี้ก็คือประกบกัน เนี่ยประกบกันแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน จะมาลักษณะนี้ก็ประกบเข้าไป เขาจะมีสลักบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นสลักล็อกด้านใน ถ้าเกิดว่าคุณจะพับคุณจะต้องกดตัวเนี้ย กดลงนะครับ กดออกนะ กดออกคุณจะสามารถพับได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่คุณก็กดเข้าไปแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือล็อกแล้วนะครับ ล็อกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ โอเคเลยแน่นๆ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะใส่ของได้ มันดูโอเคดี บิดได้เล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาเนี่ยครับมันดูง่ายๆแค่นี้เลย เห็นเขาขึ้นเหยียบได้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาขึ้นเหยียบเนี่ยมันจะแข็งแรงพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเหยียบให้ชมนะครับ ลองทดสอบขึ้นเหยียบครับดูว่าจะทนหรือเปล่านะครับผมจะลองประมาณนี้ โอ้โหน่ากลัวนะ แต่ก็โอเคยุบๆครับแต่เหยียบได้เนี่ยครับเหยียบได้สบายมากแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆคือเขาไม่มีเสียงจะเป็นพลาสติกกึ่งๆยางเหนียวๆยวบได้นะครับแต่โดยรวมแล้วขึ้นยืนได้ครับยืนได้แบบตรงๆเลยนี่ผมขึ้นยืนอยู่นะก็โอเคครับ ฝาเหนียวดีเขาออกแบบมาให้เป็นชิ้นเดียวโดยที่ไม่มีการแตกหรือหักได้ขึ้นยืนได้ผมหนักประมาณ70กิโลก็โอเคครับยืนยันตามนี้สามารถใช้งานได้ดีเอามายืนยันรีวิวให้ชมประมาณนี้ ด้านข้างก็จะเป็นฝาแบบนี้ พอล็อกแล้วก็ดูแน่นหนาดี แน่นหนามากๆเหยียบได้สบายๆตรงนี้มีคำว่า Deli อยู่ด้วยนะครับ ฝั่งทางนี้ แล้วก็ด้านล่างก็ค่อนข้างจะดูแข็งแรงดีนะครับเป็น ด้านล่างที่เขาทำเป็นลอนมาให้จะได้ไม่ติดพื้นซะทีเดียวนะครับค่อนข้างโอเคมากๆก็เอามาฝากประมาณนี้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหากล่องอยู่ก็ตัวนี้น่าสนใจครับ ลองวัดขนาดนะครับขนาดด้านข้างอยู่ที่ประมาณ19นิ้วหรือประมาณ48เซนแต่จริงๆแล้วรวมหูขอบตรงนี้ด้วยก็จะประมาณ50เซนนะครับส่วนความหนา รวมๆกันก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนตามที่เขาเขียนสเปคไว้นะครับ แล้วก็ตอนที่ตั้งเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ25เซนความสูงจริงๆไม่ถึงครับประมาณ24เซนนะครับก็เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการสินค้าผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีแข็งแรงเหนียวด้วยนะครับก็ยืนยันให้ประมาณนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งพกพาง่ายพับได้นะครับคุ้มค่าดีเหนียวดีผมขึ้นยืนแล้วรู้สึกว่าทนอยู่ได้นี่ก็โอเคแล้วนะถือว่าเอาไว้ให้เด็กยืนเด็กนั่งเอาไปนั่งแคมป์อะไรพวกนี้สบายๆนะครับก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ